ต่อไปเป็นการตรวจสอบรูปใดนะครับ เป็นเท่ากันทุกประการแบบด้านมุมด้านนะครับ ข้อที่หนึ่ง ก็จะมีด้านนี้เท่ากันนะครับ ต่อไปก็มีมุมนี้เท่ากัน และสุดท้ายก็มีด้านร่วมนะครับ คือด้านนี้ เป็นด้านร่วมนะครับที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นก็เท่ากันทุกประการแบบด้าน แล้วก็มุม แล้วก็ด้านนะครับ จะเรียงไปอย่างนี้เลย ก็เป็นจริงนะครับ ต่อไปข้อที่สอง แบบนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นด้านร่วมก็จริง แต่สังเกตดูนะครับว่าแบบนี้มันไม่ใช่ด้าน แล้วก็ตรงนี้เป็นด้านนะครับ ตรงนี้เป็นมุม แบบนี้ไม่ได้เรียงอย่างนี้นะครับ ต่อไปข้อที่สาม เป็นนะครับ เพราะว่าด้านนี้เป็นด้านร่วม ก็จะเป็นด้านนี้เท่ากัน แล้วก็มุมนี้เท่ากันนะครับ แล้วก็ด้านนี้เท่ากัน ก็เป็นด้านมุม แล้วก็ด้านนะครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ ตรงนี้ใช่นะครับ เป็นด้านมุมด้าน แต่ตรงนี้มันเป็นด้านด้านมุมนะครับ แบบนี้ถือว่าผิด ต่อไปข้อที่ห้านะครับ แบบนี้ไม่มีมุมนะครับ มีแต่ด้านร่วมเท่ากัน แบบนี้ผิดนะครับ และข้อที่หกก็ไม่มีมุมนะครับ อันนี้เป็นด้านร่วมเท่ากัน เป็นด้านด้านด้าน แบบนี้ผิดนะครับ ต่อไปเป็นการพิสูจน์นะครับ โจทย์กำหนดให้ เอ โอ เท่ากับ บี โอ นะครับ เอ โอ คือตรงนี้ เท่ากับ บี โอ นะครับ คือตรงนี้สองติ๊ก ต่อไป ซี โอ เท่ากับ ดี โอ นะครับ ตรงนี้หนึ่งติ๊ก เท่ากับหนึ่งติ๊ก โจทย์ให้เราแสดงว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับ คือ เอ โอ ซี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม บี โอ ดี นะครับ แบบนี้เราก็จะคิดถึงแบบด้าน แล้วก็มุม แล้วก็ด้านนะครับ โจทย์กำหนดให้ เอ โอ เท่ากับ บี โอ นะครับ และ ซี โอ ก็เท่ากับ ดี โอ ด้วยนะครับ เราต้องการพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม เอ โอ ซี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม บี โอ ดี นะครับ อันดับแรกเลย เราก็จะมาดูก่อน เราต้องการเรื่องของด้านก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นด้านก็จะเขียนไปด้านนี้ ก็คือ เอ โอ เท่ากับ บี โอ นะครับ เหตุผลเพราะว่าโจทย์กำหนดนะครับ โจทย์กำหนด ต่อไปอันที่สอง เราต้องการเรื่องของมุมนะครับ ก็สังเกตว่ามุมนี้เท่ากัน เราก็เลยตั้งชื่อว่ามุมนี้ว่าเป็นมุมของ ซี โอ เอ นะครับ ก็คือ ซี โอ เอ จะเท่ากับมุมของ บี โอ ดี นะครับ คือ บี โอ แล้วก็ D นะครับ แบบนี้เท่ากันเพราะว่าเป็นมุมตรงข้ามนะครับ ต่อไปข้อที่สาม ก็จะเป็นเรื่องของด้านนะครับ ก็จะเป็นด้านของด้านตรงนี้ ก็คือ ซี โอ จะเท่ากับ ดี โอ นะครับ เหตุผลเพราะโจทย์กำหนดเหมือนเดิม ต่อไปข้อที่สี่นะครับ เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม เอ โอ ซี นะครับ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม บี โอ ดี นะครับ เหตุผลจากข้อหนึ่งถึงข้อสามนะครับ แบบด้าน มุม แล้วก็ด้านนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ